อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากระปงมาพวกชาวนาก็เตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปั่นเสือกไว้สิไถดันว่าหูดนาฟังเสียงจ้าคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าปูตาให้สูหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นที่ดีปีนี้สิบ่ดีคันปีใดข้างไก่โค้งยาวๆคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน
ลูกชายคน
ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดใบทาพ่อได้โจเครื่องงานแม่บักหำอยู่บ้านข้าเฝ้าตื่นคือกันเตรียมเอาฟืนมาดังไฟเป่าฟูทั้งฟูเสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกล่อมเคี้ยไว้เอาน้ำไว้ใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข้ามามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุบหมอเสียงลูกออให้ไว้ไว้กวยลูกเน่พ่อลูกหลับแม่ผัดฝ่าวหาถ้วยพองจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื้มแถมน้ำสิได้ไปหน้าเซพอบักหำไปแล้วเสียงเฮือนไก่แซวแซวกับเฝ้าตื่นเอิญใส่กันพองเบานั้นทั้งเท่า พองอาเฮม พองอาเฮม ละนา อันนี้ล่ะพ่อเมื่อตาวันขึ้นสีไม้ไม้พอพุ่มพูบ้ากะหาบตาได้ทั้งเฝ้าว่าพ้องเดินมือนึงอุ้มลูกหน่อยเฝ้าเล็งลงหน้าผัวกับผัวทั้งโตกับผัดค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลงดำจะไว้ไว้แขนหนูลูกหน่อยไว้เสียงให้กะสร้างมันมือเนียงขันตุ่มอยู่ในนาสวยไม้ไม้แดดเผาทั้งหอนขอบอยากมีน้ำบานเศร้านาจังนากำหน้าดำดำเมนเศร้านาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังเจริญเพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลังหันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพ่อจากเสร็จดำแล้วตาเว้นเจ้าค่ายคำพอบักคำขึ้นทอเจ้า สิโลกา แม่นเนเด้อ แม่นเนเด้อ โอ้ยนา